บลคือกันเนาะครับ อ่านะครับพี่น้องครับโอ้ลานแตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมาแล้วครับเมื่อคืนนี่ครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อุบลเมื่อคืนทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็คนมหาศาลนะครับนะครับพ่อโจหรือว่าบอสโจเนี่ยครับคือก็ได้โพสต์ลงเนาะพี่น้อง อ่าโพสต์ลงทางเพจเพิ่นนะเพจหนุ่มโจ สาวน้อยเฮฮาพาเสด็จเด้อใกล้สิฮอดล้านคนผู้ติดตามแล้วครับของ เพจของพ่อโจนะครับเนาะเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จครับพี่น้องครับ มีแต่ความม่วนความซื่นเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งเพจเราได้เด้อพี่น้องเพจพ่อโจนะครับ โอ้คลิปงูแตกล้านหลายล้านวิวเลยครับพี่น้องครับโอ้ยอาญาครับคลิปเรียวนะครับเนาะ นะครับ เมื่อคืน พ่อโจโพสต์ลงรัวๆเลยครับสำหรับงานที่ วัดปากแซงนะครับเนาะอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับแม่นบ่ครับ เออนะครับสุดยอดเลยครับ นะครับ สำหรับวันนี้ครับของวันที่ สิบสองนะครับวันมาฆบูชาสิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสาวน้อยเพชรทำการแสดงอยู่ที่ บ้าน บ้านล่มไทรป่ะครับ ตำบลล่มโพไหมเนาะครับ อ่าบ้านล่มไทรตำบลล่มโพเนาะ เอออำเภอปาติ้วครับจังหวัด ยโสธรนะครับ อ่าอำเภอปาติ้วเด้อมื้อนี้อำเภอปาติ้วครับสิบสอง สิบสามยังเป็นยโสครับยโสสองคืนครับยโสธรสองคืนเด้อพี่น้องยโสไปกันหลายๆพี่น้อง ยโสธรสองคืนครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้ออื่นก็อยู่คำเขื่อนแก้วยโสธรเหมือนกันครับแล้วก็วันที่สิบสี่ถึงจะไป ฉลองวาเลนไทน์อยู่ร้อยเอ็ดเด้อสิบสี่นะครับเนาะคร่าวๆคิวงานประมาณนี้นะครับพี่น้อง สามมื้อนะครับ นะครับ สำหรับ สิบ สิบสี่อยู่ร้อยเอ็ดครับ อ่านะครับสิบสองนี่ครับมื้อนี้ครับอยู่ ยโสธรครับอำเภอปาติ๋วเนาะ ตำบลล่มโพนะครับเนาะ ไปให้กำลังใจหลายๆครับอัญญาคือเก่าครับเออนะครับ ปรากฏการณ์ครับ ลานแตกตั้งแต่ทุ่มสองทุ่ม เมื่อคืนนี่โอ้คนมหาศาลอาญาครับอุบลนานๆมาเทียครับสำหรับสาวน้อยเพชรแพง ก็เป็นรอบครับวนไปกวดทั่วกทมแน่ก็จะวนมาทางอีสานเนี่ยครับเมื่อคืนมา อุบลก็โอ้ยอาญะ ให้การตอบรับเหนียวแน่นคือเก่าครับสำหรับพี่น้องอุบลเฮานะครับ ว่าจะเป็นสาวน้อยลำมันโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทั้งสองวงแหละครับเหนียวแน่นตลอดนะครับสำหรับอุบลนะครับ เออนะครับ อ่ะยโสสองมือครับ ยโสธรสองมือครับสิบสี่ไปฉลองวันท่าน้ำกันอยู่ร้อยเอ็ดกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอาญะ อ่านะครับเนาะ อาญะนะครับ เช้านี้พ่อเอกคลิปโพสต์คลิปลงแล้วเด้อครับ ไปฮอดวังเช้าเนาะนะครับพ่อเอกทีมงานรถตู้หรรษานะครับ ไปถึงบ้านอีหลานะครับนั่นก็คือบ้านหนองคูนั่นแหละเพิ่นก็ได้อัพคลิปลงแล้วมื้อสักพักนี่มั้งครับเนาะพ่อเอกเนาะคลิปอีหลาก็แต่งตัวเตรียมไปทำบุญแล้วครับเช้านี้ครับทำบุญที่วัดหนองครูนะครับ ไปถึงวัดแล้วล่ะพ่อเอกเพิ่นก็อัพคลิปลงแล้วเนาะผู้ใดสิเบิ่งทางคลิปเลี้ยวแหน่ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเด้อที่มีผู้ติดตาม สองแสน คนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นเพจจริงเด้อพี่น้องเด้อเพจอื่นก็จะเป็นเพจปลอมเพจหยังแหน่ต่างๆ เพจลอกเลียนแบบแหน่นะครับเนาะเพจจริงเพิ่นมีผู้ติดตาม สองแสน คนขึ้นไปนะครับเนาะนั่นคือเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับเนาะช่อง YouTube เพิ่นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับเด้อเบิ่งให้ดีครับนะครับเผื่อมีมิจฉาชีพนะครับเนาะเราต้องเบิ่งให้ดีครับหลักๆเพิ่นสิพ่อเอกเพิ่นสิอัพสองนี่แหละครับสองเพจสองช่องทางนะครับมันเป็นช่อง YouTube นะคือช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เพจกับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเบิ่งผู้ที่ผู้ติดตามนะครับ สองแสน คนขึ้นไปนะครับ ถึงเป็นเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ เพจจริงนะนะครับฝากไว้นำครับพี่น้องอ่านะครับฝากไว้นำฝากไว้นำคมชัดลึกโหวตได้เรื่อยๆเด้อครับพี่น้องคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ยี่สิบเอ็ดโหวตได้เรื่อย เค เอ สามหกน้องอิงเพชรบ้านแพงครับเข้าไปติดตามทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดได้ครับเนาะนะครับโหวตได้เรื่อยๆครับพี่น้องครับให้น้องอิงเพชรบ้านแพงให้ได้เป็นลูกทุ่งยอดนิยมนะครับเนาะ เค เอ สามหก น้องอิงเพชรบ้านแพงครับฝากไว้ฝากไว้สาวสน้อยค่อยฮักเข้าไปดันต่อได้ต่อได้ครับสาวสน้อยค่อยฮักแปดล้านสี่แปดล้านห้าครับดันสิบล้านวิวดันสิบล้านวิวครับพี่น้องก่อนสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อหมอดูหมอใจครับหมอดูหมอใจอ่าน้องอิง featuring ครับน้องไรอันกาดบัณฑิตครับวันที่สิบแปดที่สระแก้วเนาะพบกันบนเวทีสาวน้อยไปกับน้องไรอันครับรับเชิญพิเศษพิเศษหมอดูหมอใจนะน้องฝากไว้ครับเจอไม่ไรนานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไรนี่ก็อยู่ดีมีแห้งเลยพี่น้องเด้ออยู่ดีสบายทุกๆทุกคนครับ